คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีกระแสดราม่าเรื่องที่สองพี่น้องกู้ภัยใจพระพี่ท็อปพี่ไทด์เนี่ยไปที่วัดไอ้ไข่อะวัดเจดีย์อะค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเคลียร์ใจกับท่านเจ้าอาวาสที่วัดเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่ง
ค่ะ อืม อืม ข่าวใหญ่เลย ค่ะ อืม
คือทั้งคู่ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปช่วยเหลือที่วัดดอนใหญ่คลองแปดนะคะก็คือในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่กันยายนก็คือพรุ่งนี้นะคะทั้งสองคนนี้จะเดินทางไปร่วมพิธีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาและพิธีมังคลาภิเษกไอ้ไข่ที่วัดตามที่ได้ติดประกาศบอกชาวบ้านไปแล้วนะคะงานนี้พี่ไทด์เอกพันธ์ก็บอกกับเราบอกว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะที่จะช่วยหาเงินเข้าวัดถึงแม้ว่าจะมีดราม่าเรื่องไอ้ไข่มาก่อนหน้านี้นะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยท้อแท้แต่อย่างใดเพราะว่าตอนนี้ไอ้ไข่ของแท้ที่ทั้งพี่ท็อปพี่ไทด์ไปบูชามาจากนครศรีธรรมราชก็ตั้งใจว่าจะเอาไปไว้ในวัดดอนใหญ่ที่คลองแปดแห่งนี้เพราะว่าอยากจะให้คนเนี่ยได้มากราบไหว้และที่สำคัญก็คืออยากจะหารายได้มาจุนเจือทางวัดด้วยหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม พรุ่งนี้เนาะ อืม ค่ะ
สิบเก้า ไปก่อนหน้านี้ก็คือทางวัดเนี่ยไม่มีคนเข้าวัดเลยนั่นเองจ้ะ
วัดดอนใหญ่วัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกาเนี่ยก็ยังไปอยู่ครับเพราะว่าเรารับปากแล้วนะครับพี่เป็นคนที่รับปากอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่รับปากคือสิ่งแรกเลยเนี่ยคือสงสารหลวงพ่อหลวงพ่อบอกมาตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไม่มีเงินเข้าวัดเราจะช่วย ตอนแรกเราจะช่วยเงินพี่บินบอกว่าเงินน่ะคือเราเดินแจกประชาชนมันใกล้จะหมดแล้วมันไม่มีเงินใช่แต่ทีนี้เราก็โอเคเดี๋ยวเราหลวงพ่ออยากได้อะไรเอาไอ้ไข่เนี่ยที่เขาที่หลวงพ่อเนี่ยเช่ามา จากร้านไลลาร้านไลลาก็ไปเช่ามาจากวัดเจดีย์ อ่าเช่ามาจากวัดเจดีย์อีกทีหนึ่งแต่คือของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เอามาที่วัดหน่อยเอามาทำไมครับเอามาเพื่อขอบารมีไอ้ไข่องค์จริง ไอ้ไข่องค์จริงเพื่อจะมาเอาไอ้ไข่องค์จริงเนี้ยก็เอาไปตั้งเอาไว้ที่วัดดอนใหญ่ให้คนมากราบไหว้คนจะได้เข้ามาบูชากัน
ค่ะ
อ่าก็เป็นประเด็นดราม่าที่เคลียร์กันจบไปแล้วนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ท็อปพี่ไทด์ตั้งใจว่าจะบูชาไอ้ไข่จากนครศรีธรรมราชเนี่ยไปไว้ที่วัดดอนใหญ่ตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีการทำพิธีกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่วัดนี้แหละอืม อืม ค่ะ